หนังสือ หาเงินได้ใช้เงินเป็น Money-life balance เขียนโดยทีมงานออมมันนี่ เป็นคู่มือการวางแผนการเงินที่นำเสนอผ่านโมเดล เก้าอี้การเงิน Financial Chair เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตและการเงินอย่างยั่งยืน ในหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับโมเดลเก้าอี้การเงิน โมเดลนี้เปรียบเทียบการเงินกับเก้าอี้ที่มั่นคง ต้องมีส่วนประกอบครบถ้วน โดยแบ่งขาเก้าอี้สี่ขาเปรียบกับฐานรากของการเงินที่มั่นคง ที่พิงหลังคือการวางแผนเกษียณ ที่พักแขนเป็นการลงทุนเพื่อเพิ่มพูนเงินทุน เบาะนั่งคือกรณีศึกษาที่ช่วยให้เข้าใจปัญหาและแนวทางแก้ไข ลงรายละเอียดทีละส่วนของเก้าอี้กันนะคะ หนึ่ง ขาเก้าอี้ คือรายรับ รายจ่าย การจัดการรายรับและรายจ่ายเป็นพื้นฐานสำคัญของการเงินส่วนบุคคล ประเด็นสำคัญก็คือการสร้าง mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเงิน การเข้าใจช่องทางรายรับและรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย นอกจากนี้มีการวางแผนการเงินด้วย ห้า วิธีสำหรับมือใหม่ บอกวิธีทำอย่างไรการลงทุนให้เงินเก็บงอกเงย และเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืน คือการหยุดก่อนหนี้ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย หลักการก็คือ การออมก่อนใช้ รายได้ลบเงินออมเท่ากับค่าใช้จ่าย และต้องตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนอีกด้วย สอง ขาเก้าอี้ แทนเรื่องของอารมณ์และความสุข การบริหารอารมณ์และความสุข เกี่ยวข้องกับการใช้เงินอย่างมีสติ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับความสุข การสร้างสมดุลระหว่างการออมและการใช้จ่าย เป็นเรื่องของการจัดการอารมณ์ในการใช้จ่าย ในหนังสือเล่มนี้ว่าด้วย สี่ วิธี หนึ่ง เรียนรู้การควบคุมตนเอง สอง ฝึกการนิ่งและใช้เวลาคิดก่อนตัดสินใจซื้อ สาม คิดอย่างมีเหตุผล สี่ ใช้เทคนิคการดีเลย์การตัดสินใจ ส่วนต่อไปคือส่วนที่ สาม ขาเก้าอี้ การจัดการความเสี่ยง การเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิต คือให้ความสำคัญของการทำประกัน ประเภทของประกันไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ อุบัติเหตุ หรือประกันชีวิต ในหนังสือเล่มนี้ให้หลักการซื้อประกันสุขภาพที่ดี ดังนี้ คือการทำประกันตอนสุขภาพอย่างดี ให้ตรวจสอบประวัติสุขภาพของคนในครอบครัว รวมไปถึงการประเมินความเสี่ยงสุขภาพส่วนตัว สำรวจค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล อย่าลืมตรวจสอบสวัสดิการสุขภาพที่มีอยู่ เลือกความคุ้มครองให้เหมาะสมกับความต้องการ และมาถึงส่วนของขาเก้าอี้ แทนการบริหารหนี้สิน การจัดการหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการวางแผนการชำระหนี้ การหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น การสร้างเครดิตที่ดี อีกส่วนคือที่พิงหลัง แทนการวางแผนเกษียณ การเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังเกษียณ โดยการตั้งเป้าหมายการเกษียณ การวางแผนการออมเพื่อเกษียณ การประเมินค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ หนังสือเล่มนี้ลงรายละเอียดไว้ให้อย่างครบถ้วน และส่วนสุดท้ายคือที่พักแขน แทนการลงทุน การลงทุนเพื่อเพิ่มพูนเงินทุน และบอกถึงวิธีการเลือกเครื่องมือการลงทุนที่เหมาะสม การกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง และรวมไปถึงการติดตามและปรับพอร์ตการลงทุน ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ใครหลาย ๆ คนมองข้าม หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้น วางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ และผู้ที่ต้องการสร้างความสมดุลระหว่างชีวิตและการเงิน เนื้อหาอ่านง่าย มีตัวอย่างและกรณีศึกษาที่เข้าใจง่าย หากท่านใดสนใจในหัวข้อต่างๆ สามารถหาซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ค่ะ หนังสือดีๆ พัฒนาตนเอง และไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆของทางช่อง ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ Book Smart ชีวิตอัพเกรด สวัสดีค่ะ